อือหือสิบได้จ้ะเก้าไหมเก้าลงไหม เอ้ยเอว่ะ คูณยี่สิบสี่ไปจ้า ลงต่อจ้ะ ถ้าเก้าลงนะรางวัลก้อนโตไป เยี่ยมอยู่แล้วจ้าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอเคนี่ค่าอะไรค่าถังหรือเปล่าเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออคิวมาไปคูณยี่สิบแปดดีดีดี เออไป สวยจ้าดอกนี้คูณสามสิบไปหกร้อยเก้าสิบแล้ว เลิศว่ะ เอออีกหมุนนึง มันก้อนโตไปเอ้ยหกร้อยเก้าสิบบาทเลิศว่ะ ดีว่ะเอ้ยซ้อหมุนรอบแรกซ้อก็ได้ scatter เลยอะ ได้ว่ะเกมนี้ได้ว่ะ หนึ่งพันห้าสิบแปดบาทโอ้ยเลิศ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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพบกับช่อง TURBO NO หนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะกับสอโบจ้าวันนี้เราอยู่กับเกมสาดน้ำสงกรานต์เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวใกล้จะถึงสงกรานต์แล้ว เดือนหน้าเพื่อนๆไปเล่นที่ไหนกันวะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะ ใครสนใจนะเดี๋ยวซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะไปเล่นไปตามได้นี้ซอพกทุนมาห้าร้อยเนาะเดี๋ยววันนี้ลองแบบเออ bet น้อยๆไป ค่อยๆหมุนไป auto ไปสิบหมุนก่อน ลองเฮ้ย บ้าบอ ไอ้บ้า scatter เข้าหมุนแรก เอ้ย เอ้ยยังไงวะ โอ้โห ไปสิจ๊ะรออะไร อ่ะ ให้ไม่ให้ให้ไม่ให้ เอ้ยวายลงว่ะ อ่ะ ดอกนี้ไม่แตกนะโอเคไม่เป็นไร โอเค อ่ะ มาสาดน้ำคลายร้อนกันดีกว่า เออเคมาคูณหกไปจ้า ดีจ้า ไม่ขันนะ อือหือ เออมานี่แหละดอกนี้สวยจ้าคูณสิบเอ็ดไปจ้า ไหลต่อมาจ้าเออนี่แหละดีจ้าคูณยี่สิบไปจ้า อือหือสิบได้จ้าเก้าไหมเก้าลงไหม เอ้ยเอว่ะ คูณยี่สิบสี่ไปจ้า ลงต่อจ้า ถ้าเก้าลงนะรางวัลก้อนโตไป เยี่ยมอยู่แล้วจ้าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอเคนี่ค่าอะไรค่าถังหรือเปล่าเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออคิวมาไปคูณยี่สิบแปด ดีดีดี เออไป สวยจ้าดอกนี้คูณสามสิบไปหกร้อยเก้าสิบแล้ว เลิศว่ะ เอออีกหมุนนึง มันก้อนโตไป เอ้ยหกร้อยเก้าสิบบาทเลิศว่ะ ดีว่ะเอ้ยซ้อหมุนรอบแรกซ้อก็ได้ scatter เลยอะ ได้ว่ะเกมนี้ได้ว่ะ หนึ่งพันห้าสิบแปดบาทโอ้ยเลิศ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  เลิศเลิศ ลงต่อไปจ้ะ อีเก้าไม่ลงนะถ้าเก้าลงนะ สวยเลยนะเพื่อน อือหือเพื่อนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์แอะแอะเอ้ยหยุดดีโอ้ยสองรอบแล้วเพื่อน สุดยอดไปเลยว่ะ scatter เข้าเนี่ยอือหือ แม่งเข้าง่ายอ่ะเพื่อนๆ scatter เข้าง่ายมากเลยนะ ซ้อหมุนไปแค่สองสามครั้งเองเนี่ยครั้งแรกซ้อก็เข้าแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเกมนี้เออมาดอกนี้ไปคูณเก้าไป ดีจ้ะไหลลงมาจ้ะ เออไป คูณสิบห้าไปสวยจ้ะ เคจ้ะ เคไม่แตกว่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ เออมานี่ดอกนี้เข้าไปคูณสิบเจ็ดไปจ้า scatter มาหนึ่งจ้า ไม่เป็นไรจ้า ไปต่อจ้าเออมา วายคูณสิบเก้าไปจ้า หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเพื่อนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะ ใครอยากเล่นอยากตามก็ซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะไปเล่นไปตามได้เออมา เออมา ดีจ้ะ คูณยี่สิบแปดไปจ้ะ ลงมาจ้ะ เออรางวัลก้อนโตนะ เยี่ยมอยู่แล้วจ้าสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท โอเคซอได้กำไรอยู่นะเพื่อนๆซอพกทุนมาแค่ห้าร้อยซอได้มาแล้วอ่ะ พันกว่าบาทแล้วเออมาคูณสามสิบสองว่าเมื่อกี้คูณเท่าไหร่วะสามสองหรือสามสามวะไม่ทันมอง โอเคสามร้อยยี่สิบ มับเข้าไปครับรางวัลก้อนโตครับก้อนนี้สามร้อยยี่สิบบาทโอ้ยเลิศเลิศ เลิศ ซอไม่ร้อนแล้วซอเย็นมากตอนนี้เย็นใจมาก เออมา กำไรสองพันมาแล้วเว้ย สวยจะสวย อ่ะหมุนสุดท้ายปะ สองร้อยยี่สิบแปดบาท อือหือเคไม่ลงนะถ้าเคลงนะสวยมากเลย สองร้อยยี่สิบแปดบาทโอเค รางวัลรวมนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะสำหรับเออใครที่กำลังมองหาเกมก็นี่แหละสาดน้ำสงกรานต์ซอก็ว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าเออซอหมุนไม่กี่ครั้งแม่ง spin ก็เข้าแล้วอ่ะก็ถือว่าดีถือว่าเลิศนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ซอไปแล้วซอได้กำไรมา สองพัน เว้ยไปก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเฮ้ย scatter จะลงอีกหรือเปล่า อ่ะ อ่ะไม่ลงนะโอเคเพื่อนๆอ่ะ ขออีกหน่อยอีกหน่อย โอเค โอเคซอไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.